ตอนนี้รู้สึกว่าเรามาตาม GPS นะฮะ แต่ว่า
ทำไมครับ
คุณคิดว่าคุณมาถูกไหม
ว่าผมว่าคลับคล้ายคลับคลาว่าจะมาถูกนะ
แต่ผมก็ถ้าเราอย่าไปเถียง
ทำไม
GPS
ทำไม
คือวันนี้เรามาช่วยอะไร
เรามาช่วยคนน้ำท่วมครับ
คนน้ำท่วม อันนี้ GPS GPS บอกให้เลี้ยวไหน
GPS นี่บอกว่าก็จะถึงแล้ว
เลี้ยวขวา
แต่ตามจริงป้ายมันบอกให้ไปข้างหลังไง
ไม่ครับ
สูงข้างหลัง
คุณเห็นหรือเปล่า
อะไร
น้ำมันไหลท่วนๆอยู่นะ
โอ้แสดงว่า
GPS เขาจับกระแสน้ำ <laughs> GPS สมัยนี้มันจับกระแสน้ำ
โอ้เขามาจากกระแสน้ำ
กูบอกแล้ว ออกนอกฝูงมา หลงกันสองคนขอรอ นี่ครับกับปูจ๋าอันหนึงครับ
ไป
หลงกันสองคนขอรอเฮ็ดจังไดบ้านี่
เดี๋ยวถามถามหน่อย
หำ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 
น้อง
หำ
น้อง
หำหำหำ
น้องครับ ไอ้ ต้นสูงไปทางไหนครับ อ๋อสังบุญวะ
ชัดเจนครับ กลับรถครับ
ครับ